คุณหนูนาเดีย เฮ้ย เฮ้ย มาพูลวิลล่าเหรอคะมาพูลวิลล่าเหรอ เออมาพูลวิลล่าเหรอคะ นี่ค่ะตัวนี้เป็นห้องใหญ่ที่อยู่ข้างบนนะคะ คุณหนูนาเดียนอนเล่นกับคุณพ่ออยู่ นี่ เสียดายที่เราไม่ได้ถ่าย ข้างนอก เฮ้ย อ่า ฮัดดา ฮัดดาดา ดาดา อืมถ่ายแต่คุณหนูนาเดียนี่แหละ อืม เฮ้ยคะคุณหนู อะไร ฮะคุณหนูเก่ง หนูเก่งไม่งงแงเลย อืมอ่ะคุณหนูปีนละ ปีนคุณพ่อละ หิวเหรอลูกหิวยังคะ หิวไหมคะ หนูเก่งเหรอ เก่งค่ะ ตื่นกินนมเสร็จแล้วกินนมเสร็จแล้วก็นอนหลับ ง่ายอยู่พี่น้อง ให้ อาเก่งเหรอเก่งจ้าเก่งค่ะหนูเก่งค่ะ เออเก่งค่ะเก่งค่ะ อืม อาเก่งเก่งเก่ง อืม คุณหนูนาเดียเก่งเก่งเก่ง อืม อืม